โอ้ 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 ทำไมมันโหดเกินไปหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โหดเฉยๆเหรอ ต่อไปจะเป็นช่วงตามติดชีวิต pro player นะครับ เขาเก่งเฉยๆเหรอ ก็อาจจะเป็น pro player ก็ได้ เห็นอะไรอ่ะ คุณเห็นอะไรครับ พี่หาย Oh my god That's not the pro player move okay That's not the pro player move okay Ah that's not the pro player move อ่ะ ผมกะไว้แล้ว คุณต้องไม่ใช่ pro player ธรรมดา ผมกะไว้แล้ว